ช่วงเวลายามเย็น กลางห้องเรียน มีเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังไอไอแฮมไอแฮมเธอมีหูยาวและผมสีทอง และกำลังทำกับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์ก็คือพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง เปิดเรื่องมาเปิดตอนหนึ่งก็คือทำกันเลยโชว์เลย แล้วก็กำลังเล่าถึงความหลังว่าทำไมถึงเกิดเรื่องอย่างว่าแบบนี้เกิดขึ้น ไอริสเทียแอเดเรีย เธอเป็นเอลฟ์ เอโยโกไฮตอนที่หนึ่ง นักเรียนคนนั้นคือเจ้าหญิงเอลฟ์ โอเค เรามาเล่า setting ของเรื่องราวของโรงเรียนแห่งนี้กัน สาเหตุที่การเกิดขึ้นของโรงเรียนแห่งนี้เกิดขึ้นนั้น ก็เพราะว่าอัตราการเกิดของประชากร นั้นลดลง ไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์มิโนทอร์นางเงือก หรือเผ่ามังกร อัตราการเกิดนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด จึงได้รวมเผ่าพันธุ์ต่างๆ มาโรงเรียนแห่งนี้เพื่อจะได้เรียนร่วมกัน และเอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์แรกที่จะเลือกติดต่อกับฝ่ายมนุษย์ ดังนั้นองค์หญิงไอริสจึงย้ายเข้ามาโรงเรียนแห่งนี้ หลังจากเธอแนะนำตัวไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ต่างตกหลุมรักเธอกันหมดเลย เธอเรียนดี ยิงธนูเก่ง เป็นคนที่งดงามและใจดี ใครจะคิดว่าทั้งคู่แอบแซบกันน่ะ เราต้องมาเล่าย้อนความกันก่อนว่า ไม่กี่วันก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ณ โรงแรม ทั้งอาจารย์และก็ไอริสต่างก็เป็นครั้งแรกในการเข้าสู่สถานที่บันเทิงแบบนี้ ทั้งคู่ต่างใช้คำว่าการช่วยเหลือ สาเหตุที่ใช้คำว่าการช่วยเหลือ เพราะว่าเอลฟ์ล้วนเกิดขึ้นมามีแต่ผู้หญิง และในอดีตพวกเธอเคยใช้แอปการหาคู่นะ แต่ว่ามันเกิดกรณีที่เลวร้าย เมื่อเกิดเรื่องเหตุร้ายเกิดขึ้น รัฐบาลจึงออกกำหนดการเรื่องระบบการช่วยเหลือ โดยผู้ที่ถูกคัดเลือกและคัดกรองมาจะถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน และหน้าที่ของพวกเขาก็คือการตืดๆกับเผ่าพันธุ์อื่น การจับคู่นั้นจะถูกจับโดยอัตโนมัติ โดยการคัดกรองและการคัดเลือกอย่างถูกต้อง เพราะงั้นแล้วจึงเกิดเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้เกิดขึ้นนั่นเอง และลิศกับพระเอกของเรื่องก็ถูกคัดเลือกและคัดกรอง เพื่อการกระทำเพื่อการขยายเผ่าพันธุ์นั่นเอง เพราะงั้นเรื่องทั้งหมดจึงเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนเหตุการณ์หลังจากนี้ทุกคนก็ควรจะลองไปหาดูเอาเอง ผมขอสกิปแหละ ผมอยากช่องบิน <laughs> ทั้งคู่ก็จัดหนักจัดเต็ม ผลัดกันเลียแหละ แม้จะเป็นอาจารย์กับนักเรียนก็ตาม แต่ว่าทั้งคู่ก็ยอมรับกันและกัน แล้วก็เตือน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 แต่กลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียว เพราะว่าอัตราการผสมพันธุ์ของเอลฟ์และมนุษย์มันไม่ได้สูงมาก เพราะงั้นจึงต้องทำกันอีกหลายครั้ง เพื่อให้ลูกติด วันต่อมาหลังจากที่ทำกันเสร็จแล้ว ก็มีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่าถ้ามีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับไอริสก็สามารถปรึกษากับอาจารย์ได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่มีใครรู้นะว่าเบกตืดๆไปละ และอาจารย์ก็พูดถึงไอริสที่กำลังอยู่ช่วงวัยรุ่นกำลังอยู่ช่วงหัวเรียวหัวต่อน่าจะกำลังหาแฟนอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าอาจารย์เราก็ควรที่จะรับฟังเธอถ้าเธอมีปัญหาเรื่องแบบนี้ แต่ว่าวัฒนธรรมของทั้งคู่ก็แตกต่างกัน มันก็ต้องเรียนรู้กันและกันนะเนาะ พระเอกก็กังวลแบบน่าซีดจัดๆเอลจะต้องได้รับน้ำเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้ตั้งท้อง เพราะงั้นทั้งคู่ก็เลยไปทำกันในห้องน้ำ แม้จะมีประตูคั่นแต่ว่าต่อจากประตูก็คือคน เพราะงั้น มันก็ควรจะทำแบบระมัดระวังแต่ว่า ไอริสก็เป็นแบบนั้น แอบร้ายมากกว่าที่เราคิด และตอนที่หนึ่งก็จบลงไปครับ